ณทัศน์ครับผม เชิญทั้งคู่เลยนะฮะอ่ามาเป็นคู่เลยวันนี้
ใช่ค่ะ รางวัลคู่จิ้นก็ต้องมารับแบบฟินๆกันเป็นคู่นั่นเองนะคะ
ครับ
ติดตามความน่ารักของน้องๆผ่าน ไอ จี อยู่บ่อยๆนะคะ น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
เชิญได้เลยครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง Fever Awards นะครับผมสำหรับรางวัลคู่จิ้น Fever นะครับก็ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับที่พวกเราทั้งสองคนขึ้นมารับรางวัลด้วยกันนะครับก็ต้องเอ่อขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โอมนะครับผมแล้วก็เอ่อขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันร่วมโหวตให้กับพวกเราทั้งสองคนนะครับก็พวกเราทั้งสองคนก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เช่นกันนะครับ คุณทางต้นสังกัดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง Fever Awards นะครับผมบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนนะครับที่ เราได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกัน สองถึงสาม ปีแล้วนะครับขอบคุณจริงๆครับสำหรับรางวัลนี้นะครับก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมแล้วก็จะสร้างผลงานดีๆให้กับทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทั้งคู่เลยฮะนี่
รอติดตามผลงานของน้องๆกันต่อไปนะคะ ต่อเนื่องกันที่รางวัลเจ้าเสน่ห์ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ได้แก่